สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฉีด vaccine ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ โดยประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับ ให้เราเข้าประตูตรงฝั่งที่ติดกับทางด่วนศรีรัชนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ตัวอาคารสถานีกลางบางซื่อนะครับ จุดแรกจะเจอจุดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็จะเจอจุดที่ 1 เพื่อวัดความดันนะครับ ความสูง และจุดที่ 2 เซ็นยินยอมในการฉีด vaccine นะครับ จุดที่ 3 ฉีด vaccine และจุดสุดท้ายคือจุดที่ 4 ดูอาการ 30 นาทีนะครับ และเราก็จะออกไปอีกฝั่งหนึ่งของตัวอาคารสถานีกลางบางซื่อนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่อาคารนะครับ จะเจอจุดลงทะเบียนนะครับ ให้เราเตรียม SMS ในมือถือของเรานะครับ พร้อมกับบัตรประชาชนนะครับ ยื่นให้พนักงานเพื่อทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เมื่อพบสิทธิ์ของเราแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จะยื่นเอกสารเป็นแบบคัดกรองนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลให้ครบนะครับ และเซ็นชื่อให้เรียบร้อยนะครับ และให้เรามาที่จุดที่1นะครับ เพื่อวัดความดันและความสูงนะครับ หากท่านใดความดันต่ำเกินหรือว่าสูงเกินนะครับ จะมีเก้าอี้ให้นั่งพักก่อนนะครับ เพื่อที่จะกลับมาวัดความดันใหม่นะครับ เมื่อวัดความดันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้เอกสารเป็นใบสีเหลืองอีก1ใบนะครับ เป็นใบนำทางหรือว่าใบนัดนะครับ ให้เราไปที่จุดที่2พร้อมกับยื่นบัตรประชาชนและเอกสารทั้ง2ใบ ก็คือใบคัดกรองและก็ใบนัดนะครับ เมื่อเรายื่นแล้วให้เราเซ็นเอกสารยินยอมในการฉีด vaccine นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาจุดที่ 3 เพื่อทำการฉีด vaccine นะครับ เจ้าหน้าที่จะถามเราว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับ และถามเราจะให้ฉีด vaccine ที่แขนซ้ายหรือขวานะครับ เมื่อฉีด vaccine เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมาที่จุดที่ 4 เพื่อรอสังเกตการ 30 นาทีนะครับ โดยระหว่างที่รอนะครับ ก็จะมีวงดนตรีมาเล่นให้เราเมื่อครบ 30 นาทีแล้วนะครับ เวลาในใบนัดของผมนะครับ ก็จะเป็น 14.08 นะครับ ซึ่งจะตรงกับเวลาของเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็ลุกไปหาเจ้าหน้าที่ เสร็จแล้วเราก็ออกได้เลยนะครับ เมื่อเราออกจากจุดที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นการออกจากตัวอาคารสถานีกลางบางซื่อนะครับ ทั้ง 4 จุดนี้ใช้เวลาทั้งหมด 40 นาทีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ